อะไรเนี่ย
โรงพยาบาลแม่วาง
โรงพยาบาลอ๋อโรงพยาบาล ใกล้ถึงแล้วนี่อันนี้คือวั
วัดอะไร
ดใหม่ปางเติม
วัด เป็นวัดใหม่ก็ต้องเติม
เนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวขวาข้างหน้านี่
อ่ะ ไม่ใช่ตรงเมื่อกี้เนาะโอ้ดอยสวยจังเลย
นี่จะเลยแล้วนะนี่เลยเบรกรถเลยบอกแล้วว่าเลย
เอา สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่
ในบำรุงผล
ไร่บำรุงผล
ครั้งที่สอง
ไป ครั้งที่สองแล้วค่ะไปเราจะไปกันแล้วค่ะเมื่อกี้เรามาผิดซอยค่ะ เรากำลังจะ
ขนาดมาครั้งที่สองนะ
มาครั้งที่สองเราจะมาผิดซอยเลยนะคะ
รถมานะ
อ่ะ ซอยมาอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกันนี่นี่ใกล้ๆกับอะไรไม่รู้เนี่ย
รถมาด้านหลังป้า
จะไปแล้ว นี่คนรถเขาขึ้นมากันเต็มเลยเนี่ยขึ้นไปกันเยอะเลยเนี่ย อ่ะ ขึ้นไปกันเลย
เร็วๆเดี๋ยวมันเต็ม
อันนี้คืออะไรเนี่ย อะไรไม่รู้อ่ะขึ้นไปเลย
คือบลาบลาบลาเลยแหละ
คือบลาบลาบลาขึ้นซอยไปเลย
ขึ้นซอย
เต็มแน่แม่ว่าคนนะ
โหเยอะแน่นอน
กะมาสัก10
ช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดด้วย
แม่คิดว่าจะมีเด็กไหม
อันนี้วัดอะไรวัดใหม่ปางเติมเนี่ยกะ
ใช่
อ๋ออยู่ข้างหลังวัดเองซอยอยู่หลังวัด
เมื่อก่อนทำเป็นสลิดอู้ไทยนะไม่รู้นี่ อู้เมืองก็ได้อีกอะเขาก็ตึงรู้ว่าเป็นคนเมืองอีกอะ
จริงเปล่า นี่ป้ายอยู่ข้างหน้านี่ คงจะไม่เลยเนาะ
ไม่เลยอ่ะ ขวาไล่ซ้ายดีไป
หรือ
หรือว่า
ว่าเรามาผิดทางแล้ว
เอามีเก็บบัตรด้วยค่ะ คราวแล้วมาไม่มีเก็บบัตร
เก็บบัตร
อ๋อวัดอุณหภูมิค่ะไม่ได้เก็บบัตร มีวัดอุณหภูมิด้วยนี่มีบ้านพัก
533 59 2453เขามีจุดวัดอุณหภูมิ
เอาลงทะเบียน เมื่อกี้วัดไปแล้วเนาะไม่ได้ถ่าย
ยังไงน้ำเจลด้วย
เวลาเข้าเท่าไหร่เนี่ย
ดูป้ายดูป้าย น้องอ่านป้ายดิ
11.06
อ่านไหน
เวลาออกยังไม่ออกหมายเหตุ
ขอความร่วมมือ
ขบ
ลูกค้าทุกท่านคัดกรอง
7703 ทม
คัดกรองค่ะ
ก่อนเข้าไร่
โอเค ขอบคุณค่
จ้ะ
ไม่เห็นมีไร่อะไร่บำรุงผล
ะ
ก็ไร่ตรงนี้ก็คือไร่เขาเรียกว่า
ก็ไร่ ก็ไร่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  ว้าวว้าวว้าว บ้านแดงบ้านแดง
บ้านแดง
บ้านแดง นี่เขาตั้งชื่อว่าบ้านแดง
ถ้าสีดำก็คือบ้านดำ
หรือบ้านดำ บ้านดำบ้านแดง
สะแพนสะแพน
สแปน
สแผน อาสแผน
เอา
อุ้ยนั่นไงโดมที่เรามาตัวนั้นอะ
ลูกโป่ง
หลังเต่าอะ เต่า
สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเนเน่พามาเที่ยวที่
ไร่บำรุงผล
อีกแล้ว
อีก
จ้ะเขาเปลี่ยนแปลงมาก
เขาปรับปรุงอะไรเยอะเลย
มีต้นคริสต์มาสในที่หน้าโรงแรมด้วย
ใช่เขาทำแคมปิ้งใหญ่เวอร์
จ้ะ เอาไว้แคมปิ้งตอนกลางคืน
เฮ้ยใหญ่มาก
มีโดมเหมือนเดิมอันนี้ก็ที่เดิม
ที่สำคัญวันนี้เด็กน้อยจะมาเล่นอะไร นู่นสนามเด็กเล่นตรงนู้น
เอามีร่มด้วยเราทำร่มด้วยเนี่ย
เฮ้ยเหรอ
จ้ะมีร่มด้วย
มีร่มแต่มันไม่กันฝนนะ
จ้ะ
ร่มมันเป็นแค่บางจุดนะมันไม่ได้ทั่วนะ
จ้ะไม่เป็นไรไปเราไปดูกันเลยไป
เย้
มีแต่มีโดมเยอะมากเลยตอนเนี้ย <laughs> เนี่ย
โดม
โดมเยอะมาก
ดูดิด้านหลังเขาแบบเดินว่าเป็นดงกลม
จ้ะ จ้ะ
ไปเลย
ไปไหน
ไปเที่ยว
มีอะไรนะ
บ้านอยู่ตรงนั้นนะเห็นไหม
บ้านใครอะคะ
บ้านเหลืองไง
จ้ะ
บ้านเศรษฐี
เราจะนั่งตรงไหนดีเนี่ย
แม่เอ็ม
จ้ะ
แม่เอ็มไปถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นอะ
ไหน
แม่เอ็มไปอยู่ตรงนั้น
โอเค ไปเด็กน้อยเราจะไปไหนกันคะ
ไปเที่ยวค่ะกลับบ้านค่ะไปเดี๋ยว
ไม่เราจะไปดูอาหารกันค่ะสั่งอะไรกันดี
กินไอติม
มีอะไรให้เรากินบ้าง
ไอติมเฮ้ย
นี่เที่ยวช่วงโควิดก็จะประมาณนี้นะคะ
ให้เปิด
ให้เปิดให้ ได้ เอาอะไรดีคะเอาเค้กช็อกโกแลตไหมลูก เค้กช็อกโกแลตเนาะ เอาอันนี้ค่ะ
ช็อกโกแลตเค้กนะคะ
ค่ะ
แม่เอ็มกินเชอรี่
โกโก้เย็น ค่ะ หนึ่งแก้วทำอะไรนะอยากอะไรนะ
นั่งข้างใน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเข้ามาใหม่ใครจะเข้ามาข้างในใช่ไหมจะนั่งข้างในใช่ไหมคะ ฮะ
อยากนั่งข้างใน
โอเค
ไม่กล้าจับอะไรไม่กล้าเปิดประตูไม่กล้าทำอะไรสักอย่าง
ไป
เอาวัดเลย เนาะปกติได้ด้วยเหรอคะเนี่ย
ลาล่าก็ปกติ
อ๋อไม่ติดโควิดใช่ไหม
ลาล่าไม่ติดโควิด มีวัดลาล่าด้วย ไหนที่เขา
ไม่ติดโควิดค่ะ มีไหนไหมโพนี่ อ๋อกระโจมอยู่ข้างบนใช่เหรอ ว้าว ว้าว มีสระเด็กด้วย
ไม่อยากเล่นนะ
กระโจมไปห้องน้ำรวมไหม
ภาษาไทย
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะไร่บำรุงผลอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่
ม
เชียงใหม่ไม่ใช่เชียงให่ม่
ี ที ให้
เช่า
เที่ยวให้ชมกันเยอะแยะมากนะลูกเนาะ
มีกระโจม
มีกระจุมให้เรา
มีที่พักมีแบบ
เต็นท์ติดแอร์นี่
ใช่แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวเขาทำเยอะขึ้นจากที่เรามาครั้งที่แล้ว
จ้ะ
เยอะมากเลยเนาะ
ตรงฟัง
เต็มพื้นที่เลยตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนลานแบบ
ตรงนี้กระโจมลานกิจกรรม
ลานกิจกรรมแบบถ้าเช่ามาพักหลายๆคนเงี้ย
นี่
ก็จะ
จ้ะอันนี้ก็เป็น
สระน้ำ
มีสระน้ำด้วยเด็กน้อยอยากเล่น
เดี๋ยวต้องไปหาที่เล่นให้เด็กน้อยละ
<laughs>
แล้วก็จะให้เล่นน้ำได้เฉพาะคนที่มาพัก ถ้าคนที่มาเที่ยวคาเฟ่เฉยๆก็เล่นไม่ได้นะคะอดไปตามระเบ
คาเฟ่ตรงีโน้นนะคาเฟ่ตรงโน้น
ยบ ใช
สนามเด็กเล่นอยู่ตรงโน้น
่
จ้ะเราไปก่อนแล้วค่ะไปหาที่เล่นน้ำให้เด็กน้อยก่อน
เดี๋ยวพาเด็กน้อยไปเล่นนะ
มีที่อาบน้ำด้วยเหรอ
จ้า
ที่ล้างตัว
ใช่ที่ล้างตัวสำหรับคนที่เล่นสระน้ำตรงนี้ไงก็จะมี
จ้า
shower นะคะอยู่ตรงนี้นะคะ
เชาเวอร์
จ้า ไปก่อนนะคะ
ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายถ้าชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งข้างล่างนี้ ค่ะคลิปนี้ไปก่อนแล้วไปละจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ติดตามช่องแฟมิลี่หนีเที่ยวด้วยนะ
กับช่องเนเน่ CM น้องเนเน่บอก
จ้า
ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้ว
<laughs> จ้ะบ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะ อุ้ยฟินอารมณ์ลมแบบเย็นๆสบายอุรามากเลย
อุราไม่ใช่อาบน้ำ
เอ้ย ไปกลับบ้านกัน
ไปกลับ